Say hi ค่ะทุกคนอยู่กับ NitchyArty นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูภาพวาดที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราเคยทำมาเลยค่ะ ผลงานชิ้นนี้นะคะ เราสเก็ตหลายรอบมาก อันนี้คืออันแรกเลยนะ อยากให้แบบดูระเบิดพลังออกมาจากหัวแบบซูบออกไปแบบนี้ เป็นงานอาร์ตที่เราทำแบบสื่อผสมนะคะ ก็คือจะมีทั้งงานปั้น แล้วก็งาน paint ลงบนเฟรมผ้าใบค่ะทุกคน จริงๆอ่ะ งานเนี้ยโคตรมหัศจรรย์หลายอย่าง แล้วก็แบบเป็นที่สุดของที่สุดหลายอย่างมาก ถ่ายนานมาก หนึ่งเดือน เป็นงานชิ้นแรกที่ใช้เวลาวาดนานมาก หนึ่งเดือนเต็มๆ เป็นงานแรกที่ใช้เวลาคิดนานมาก ประมาณ ห้าหก วันที่แบบนั่งสเก็ต แล้วก็แบบจมอยู่กับกองสเก็ตอะทุกคน ทั้งสีทั้งภาพวาดทั้งอะไรก็แล้วแต่ ขณะนี้เวลาเที่ยงคืน ห้าสิบห้า นาที และเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการลงรองพื้นนะคะ มา หลังจากที่เราได้ลงรองพื้นเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ร่างภาพคร่าวๆลงบนเฟรมนี้ก่อนที่ จะไปลงสีในขั้นตอนอื่นๆต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำงานของเรากันต่อค่ะ จริงๆเราก็ไม่เคยทำงานแบบชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะ เป็นหน้าน้องนะคะ หน้าเท่ากับเราเลย ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน ส่วนความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ เซน ขนาด ทรงตั้งแบบนี้เลย นี่เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยทำมาแล้ว โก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  วันที่นิชชี่ตัดคลิปนี้นะคะ ก็คือผลงานของนิชชี่เนี่ยได้ประกาศผลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะไม่ได้ผ่านเข้าเข้ารอบ หรือได้รับรางวัลในงานนี้ แต่ว่าการทำงานนี้เป็นการแบบ challenge ตัวเองหลายอย่างมากๆ แล้วก็ได้ทำในเทคนิคที่แบบ เราเคยคิดไว้ว่าเราอยากทำ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำสักที งานประกวดนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายๆอย่างมากๆที่แบบ ทำให้เราได้ลองทำเทคนิคใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ แล้วก็ได้แก้ปัญหาต่างๆเยอะมาก พร้อมลงสีแล้ว เราอ่ะจะต้องส่งงานจากสุรินทร์ ไปที่กรุงเทพใช่ไหมทุกคน แล้วมันแบบเฟรมใหญ่มาก เราต้องหาวิธีการหลายวันกว่าที่จะแบบ ส่งงานของเราเนี่ยไปตรวจที่กรุงเทพได้ ซึ่งณวันเนี้ยถึงแม้ว่า เราจะไม่ชนะหรือไม่ผ่านการคัดเลือก แต่ทุกไทม์ไลน์ที่เราใช้เวลาสร้างสรรค์งานนี้มา มันเป็นเวลาแบบหนึ่งเดือนเต็มๆเลยทุกคนที่เราแบบ ลงมือนั่งคิดนั่งสเก็ตนั่งวาด แล้วก็ค่อยๆทำมันจนกลายเป็นรูปเป็นร่างนี้ขึ้นมา เราภูมิใจกับงานนี้มาก แล้วก็ เราไม่รู้ว่า กรรมการอ่ะจะชอบหรือไม่ชอบผลงานของเรา แต่เราแค่แบบ รักผลงานของเราและเราชอบมันมาก เรารู้สึกว่าเราสำเร็จตั้งแต่ตอนทำงานนี้เสร็จแล้วอะทุกคน คือแบบ ถามว่ามันมีจุดที่ เสียใจหรือรู้สึกไม่โอเคไหมมีบ้างนะ เพราะว่ามันเป็นธรรมดาการที่เราทำงานเราก็ต้องคาดหวังว่าแบบเราจะได้รับรางวัลจากสิ่งที่เราทำใช่ไหมทุกคน หมายถึงกรรมการอาจจะไม่ได้ชอบงานของเราหรืองานของเราอาจจะไม่ตรงกับคอนเซปต์ที่กรรมการคิดเอาไว้หรือเขาชอบงานแนวไหน แต่เราชอบงานเรามาก แล้วแบบ นิชชี่คิดว่ามันจบแล้วแหละทุกคน จบตั้งแต่ตอนที่แบบเราทำงานเสร็จแล้วเราภูมิใจมาก ขนาดวันที่เราจะแบบส่งผลงานเราไปตรวจอะทุกคน เรายังแบบรู้สึกว่า น้องหายไป น้องหายไปจากห้องของเราที่แบบเราอยู่ด้วยกันมาหนึ่งเดือนเต็มๆ เราแบบฟูมฟักน้องมาตั้งแต่น้องยังแบบไม่มีตัวตนจนแบบน้องเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วอะไรเงี้ย เราก็แบบภูมิใจมากในผลงานชิ้นนี้นะคะ ใครที่แบบชื่นชอบผลงานของเราเหมือนกันก็คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ ถึงวันนี้เราจะไม่ชนะหรือไม่ได้รางวัลอะไรแต่ เราใจฟูมากๆกับสิ่งที่เราทำและถ้ามีใครบางคนแบบอยาก support หรืออยากให้กำลังใจเราก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ เราก็ยังอยากได้กำลังใจจากทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแค่แบบศิลปินตัวเล็กๆ อาจจะเป็นแบบหน้าใหม่ ด้วยความที่นิชชี่คิดว่าพลังที่ส่งต่อเนี่ยจะต้องแบบออกมาจากภายในจิตใจของเรา เราถึงจะแบบสามารถส่งต่อพลังบวกของเราเนี่ยให้กับทุกคนได้ พลังงานอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นแค่แบบความรู้สึกดีๆ แรงกายแรงใจ แต่มันคือพลังบวกหรืออะไรก็ตามที่มันก่อตัวขึ้นมาเป็นเราในวันนี้ เราต้องการที่จะแบบส่งพลังทั้งหมดเนี่ยออกไปสู่โลกและแบบให้กับทุกคน เราก็เลยคิดว่าพลังงานทั้งหมดเนี่ยจะต้องอยู่ภายในของคนทุกคน นิชชี่ก็เลยสื่อสารออกมาเป็นแบบสองรูปแบบนะคะ ก็คือสามารถมองได้ด้วยสายตาเปล่าปกติแล้วอีกงานหนึ่งก็คือสะท้อนแสง ก็คือน้องอ่ะจะมองเห็นได้ในที่มืดหรือในแสงแบ็คไลท์นะทุกคน เราชอบงานนี้มากแล้วเราก็แบบฮู้มันว้าวมากตอนที่เราคิดว่าเราจะให้น้องคนเนี้ยเรืองแสงได้ เราคือจุดเริ่มต้นเล็กๆของการ เรียกตัวเองว่าศิลปินได้ไหม ไม่แน่ใจ แต่เราอยากสร้างสรรค์งานให้ทุกคนดูในแบบนี้ อยากเป็นครีเอเตอร์ที่ ทำงานทำผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดู อาจจะไม่ได้เชิงขายงานอาร์ตโดยตรง แต่เราอยากขายงานผ่านการทำคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนได้ดูนะ เราสัญญาว่าเราจะพัฒนาฝีมือด้านการทำคอนเทนต์ ด้านงานอาร์ตก็อาจจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ทั้งงาน ดี ไอ วาย แต่เราคิดว่า งานอาร์ตของเราเนี่ยน่าจะไม่ใช่งานแบบวาดอย่างเดียว น่าจะเป็นงานแบบสื่อผสมแบบนี้นะทุกคน เราชอบมันมาก และเราคิดว่าเราจะทำมันต่อไปเรื่อยๆ สำหรับผลงานที่ทำมาร่วมหลายวันนะคะ วันนี้ก็แบบ เกือบจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้ก็คือเหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตามชิ้นงานต่างๆที่เรารู้สึกว่า น้องอาจจะยัง ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่ไม่ได้นอนมาหลายวัน น้องก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ เรียบร้อยแล้ว แล้วผลงานของเราก็เสร็จเรียบร้อยและทันเวลาพอดีนะทุกคน สำหรับใครที่ชอบผลงานนี้ของนิชชี่นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะ ใครที่แบบอยากรับน้องไปดูแลต่อ เราก็ยินดีให้กับ คนที่อยากรับผลงานของเราไปดูแลจริงๆค่ะ อยากให้ น้องได้เป็นกำลังใจหรือ เป็นพลังงานที่ส่งต่อให้ใครหลายๆคนที่มองน้องแล้วรู้สึกว่าน้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้นะคะ นั่นคือแบบ ความรู้สึกที่เราจะรู้สึก complete มากๆ โอเคค่ะ ก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป See you บ๊ายบาย